สวัสดีครับผมจุลเจนผู้ตกตาด่านยารีจอมซนนะครับ
ล้างมือยังเนี่ย
ยังเลยครับจากทีม S Project นะครับวันนี้ผมจะมาสอนท่า drop in นะครับ drop in เป็นยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับอันนี้เราจะมาที่ park ใหม่ของ S Project นะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับลองไปชมกันดูครับผมสำหรับท่า drop นะก็เป็นลักษณะคือเป็นการส่งตัวไปจากอุปกรณ์หนึ่งคือ quarter pipe สมมุติแบบที่แคบๆเขามี quarter pipe ไว้ให้เล่นแล้วก็แบบใช้ส่งให้มันเร็วขึ้นก็ได้ครับหรือว่าถ้าแบบเล่นเป็น mini ramp เนี้ยเป็นการลงอย่างหนึ่งการ drop นี่คือเป็น basic ของการลงของ quarter pipe เลยนะครับเดี๋ยววิธีการเหยียบยังไงลงยังไงเดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีนะครับ
ถ้า drop in นี้ยากไหมพี่
drop in นี่ มันไม่ยากนะแต่ ถ้าใหม่ๆอ่ะอันตรายหน่อยผมเคยครั้งแรกเลยแบบไป drop หัดเล่นที่เอสพานาด drop ไม่เป็นเพื่อนบอกว่าให้กดลงไปเลยสุลต่านนะบอกกดหน้าลงไปเลย
สุลต่านอีกแล้วเหรอ
สุลต่านบอกผมยกหน้าลงเลย manual ลงเลยแขนนี่ลงนี่ป้งอันตรายนะ
แสดงว่าถ้าเกิดเล่นท่านี้ถ้าแบบมีคนช่วยดูด้วยก็จะดีมาก
ใช่เอาให้คนที่แบบเล่นเป็นก่อนแบบมาช่วยเราดูดีกว่าผมสำหรับการ drop นะครับก็ลักษณะอย่างเงี้ยแล้วก็กดลงมาเนี่ยโป้งแผ่นก็ไหลลงไปแล้ววิธีการยืนเราก็เอาเท้าตามที่ถนัดให้แผ่นมันอยู่อย่างนี้ก่อนแล้วก็เวลาลงเราก็กดหน้าลงไปเลยกดปึ้งกดแน่นๆไปเลยแบบ
เอาถ้าไม่กดเท้าหน้า
ถ้าไม่กดเท้าหน้าก็จะปุ๊บก็อาจจะหงายท้องหัวฟาดได้เข้าโรงพยาบาลได้อันตราย
คือแบบมั่นใจปุ๊บกดลงไปเลย
ขาหน้า มั่นใจไปเลยกดลงมาขาหน้าอยู่เนี่ยช่วงน็อตเนี่ยทำตัวให้ balance กับสเก็ตแล้วก็ปล่อยไหลลงไปใหม่ๆยากหน่อยแต่ฝึกไปแล้วก็ไม่ยากขาหลังก็เหยียบอย่างที่ผมบอกแล้วแต่เพื่อนๆถนัดอ่ะเหยียบอย่างนี้แล้วก็ขาหน้าอย่างเงี้ย ขาหน้าเหยียบประมาณนี้แถวช่วงน็อตแต่แล้วกดหน้าไปเลย
กดหน้านี่กดงี้ป่ะพี่
ไม่ได้กดอย่างนี้ไม่ได้กดอย่างนี้
ไม่จะกดงี้กดหน้าเหรออ๋อโอเค
กดอย่างนี้กด ปึ้งลงไปเลยไหลลงเลยฟิว
พี่พูดดูเหมือนง่ายจังเลยนะ
ง่ายเดี๋ยวลองไปเล่นให้ดูง่าย
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู พี่เจนเล่นท่า drop in ให้ดูนะครับผม
จัดไปจัดไปครับผมสอนดอก
อันนี้เป็นดาราแล้ว
มันไม่มี เป็นไงครับกับท่า drop in นะครับเป็นท่าที่ไม่ได้ยากเกินไปครับแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่เพื่อนๆก็ลองไปฝึกกันดูครับเป็นท่าที่ท่าหนึ่งก็ ควรจะหัดไว้อะไอของมันต้องมี แต่เพื่อนๆก็อย่าไปท้อครับสเก็ตมันต้องมีเจ็บกันบ้างล้มลุกคลุกคลานกว่าจะเก่งกันได้แบบ พี่ๆที่เขาเก่งๆกันก็เจ็บมาเยอะแต่ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็ลองอีกทีครับ <laughs> วันนี้สำหรับผมจุลเจนลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนท่าอะไร รอดูกันครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ